นะฮะ สวัสดีครับ ผมท็อฟฟี่นะวันนี้มาเล่นเกม Minecraft กันต่อเลย แต่ผมจะเซิร์ฟใหม่นะฮะ Generate Random ขอเป็น Easy ก่อนละกันนะฮะ Seed Infinity ขอโอ๊ตละกัน โอ๊ตแปลว่าเก่านะฮะ ขอ K R K ขีด C H A N N E L เรียบร้อยครับ Play เรียบร้อย Play เลย Play ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  มันก็ ฮ่าฮ่า ตึ๊ดตึ๊ด เริ่มได้กัดไม้กันเลย ตึ๊ด ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  แถวนี้มีไก่ไหมเนาะ งั้นเราไปสร้างบ้านกันตรงนู้นดีกว่านะฮะ ตรงกลางๆนู้นนะฮะ ตรงนี้เหมาะแก่การมาก สร้างบ้านมาก ตรงนี้ก็ทำเป็นฟาร์มได้เลยนะฮะเนี่ย อือหือ สวัสดีน้องวัว สวัสดีครับพี่ ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ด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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม้จ้าฉันขอต้น sapling แกหน่อยสิ sapling sap สวัสดีครับท่านพี่ เอองั้นเราสร้างบ้านใต้ดินกันดีกว่านะฮะ ต่อไปต้องใช้ pickaxe แล้วสินะ ครับเจ้านาย ดัดแปลงพื้นที่เล็กๆน้อยๆให้เป็นประโยชน์ เกมนี้ผมรู้สึกดีใจสอบโอเน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เลยสบายใจ สบายใจ จากตรงนี้ ยังอีกไกล ไกลที่ฉันจะไปเอาเตียง ต้องหาทางไม้และขนแกะ ไปเอาขนแกะมาไอ้แกะบ้า เฮ้ย sapling ได้แล้ว ฮะภูเขาหินเหรอ โอ้ยกูตีมึงยากจังวะ โอ้ยแหลกจัง เออขี้เกียจไล่ตีแล้วอะ แม่งตียากชิบหาย ขี้เกียจหาแล้วขนแกะ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อ ฮ่าสบายใจ มันตายยากนักใช่ไหมไอ้แก เฮ้ยตีถูกแล้วนะเว้ย เมื่อกี้เห็นไหม ขี้โกง ขี้เกียจไล่ตามละ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนบนนี้มี sapling ไหม อะไรวะ เฮ้ย จะ ยังมีฝันที่กูต้อง ต้องไปทำเมืองเพื่อสร้างเป็นบ้านของกู ผมบอกแล้วผมจะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ตึด ตึด ชาลาฮิมชาลา ตึดตึดตึด ตึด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  เอาอะไรตกน้ำวะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ thank you อ้าวมีสามเหรอเมื่อกี้เห็นห้านะ อ้าว เอ้ยนายจะฆ่าฉันทำไมฉันไม่ได้ฆ่านาย ฉันจะกินนายอ้าว เฮ้ยนาย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ขออภัย ขอโกงหน่อยนิดนิดหน่อยนะ บนนี้เหมาะสมจะ ทำการ บ้านต้นไม้ จะแหลกอะไรนักหนา อืม ตืด ตืด ตืดตืดตืด ถ้าโลกนี้ไม่มีลิขสิทธิ์จะเป็นไร อยากรู้จังจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีลิขถ้าไม่มีลิขสิทธิ์บนโลกนี้ What the fuck ตืด ลิขสิทธิ์เป็นสิ่งที่น่าเบื่อ อะไรก็ลิขสิทธิ์อะไรก็ลิขสิทธิ์กูไม่คิดว่าจะให้กูเอาเพลงมาเปิดไงแหม ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เบื่อ ตืดตืด ตืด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  ถ้าบ้านเราไฟไหม้เราก็จะตายกันไม้หมด ไม่นะ ตึ๊ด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 เอ้าอะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นวะ จุ๊บ มันคืออะไร อ้าวทุบได้ด้วย อืม อันนี้สวยกว่าเยอะ มองทะลุได้ด้วย บ้านของเราก็เสร็จสักที ไหนดูหน้าบ้านสิ งอ บ้านต้นไม้อันแสนสวยหรู อันนี้ก็เป็นแค่ถ้ำกระจอกกระจอกไปซะ ฮะ ต้นไม้ต้นนี้โตแล้วครับนายท่าน ต้นนี้เอาเป็นห้องเก็บของดีไหมเนาะ ดีสิครับนายท่าน แล้วแต่นายท่านเลย กูไม่ได้ ไอไม่ได้ถามยูยูตอบทำไม อ้าว ก็ไม่รู้สิครับนายท่านเหมือนจะถามผมนะฮะ อ้าว นายท่านฮะ รู้จักลุงแซนดิสไหมฮะ ในไอ้นี่ของพี่แชมป์อะฮะ รู้จักซิทำไมข้าจะไม่รู้ อ๋อ พี่แชมป์อะฮะ ทำ เอ่อ ลุงแซนดิสติดคุกนะฮะ ฮึ ว่าไงนะ ติดคุก แล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับข้า ก็ไม่รู้สินะ เอาขาวออก ไม่สวย นี่ เรียบร้อย เป็นแค่ที่เก็บของ นายท่านครับมืดแล้วครับ มืดก็มืดไปสิ เกี่ยวอะไรกับข้าด้วย เปล่าครับแค่เป็นการแจ้งเตือนนะ เออ จะแจ้งเตือนก็แจ้งสิ ข้าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้า อืม ตกนะฮะ ในบ้านไม่มีไฟครับนายท่าน อ้าว ไฟหาย อ้อ นี่ไง อ้าว แอนนาชวนชื่น ฮ่าชวนชื่นอยู่ส่วนชวนชื่อ ชวนซื้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ย จะตาย อ๋อ รู้ละ จะทำไง ตึ๊ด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  ตรงนี้ก็นี่เป็นบล็อก เฮ้ย ข้างล่างนี่ซอมบี้นะฮะ เอาดาบเอาขวานนี่แหละฆ่ามันเลย ขอไม่พังพลังต่อยเปลวเพลิงอันนั้น อันนั้นมา ตึดตึด ตึดตึด ตึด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  มาไอ้พวกกระจอกเจอได้ไปอ้า อือเจอทีนี่กระเด็น เฮ้ยใครยิงมาวะโป๊ะตาย นายท่านครับมีหมายิงมาครับ ปู ชาวซอมบี้จะต้องหมดจากโลกนี้ไป เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะเออ โอ้ยโอ้ยใจนายท่านครับ นี่ อาหารขอแค่ขนมปังพอ นายท่านแน่ใจนะฮะ หิว ขอหีบเอนเดอร์หน่อยสิ ได้ครับ ตึด ตึด ตึดตืดดืด ตืดดืดดืด นี่ โอ้ เลเล งั้น อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบชอบก็กดไลค์ชอบมากๆกดซับและอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ด้วยครับ